คำว่าโกรธก็คือว่าตัวตนของมนุษย์เราเนี่ยมันจะบรรจุชุดความเชื่อคุณค่าหรืออะไรก็ตามที่รายล้อมกับเราอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่ามนุษย์คนนี้อยู่สถานะอะไร เช่นเขามีความเชื่อว่าสามีภรรยาภรรยาจะต้องเชื่อฟังสามีเขาสร้างเงื่อนไข หรือเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งที่คลาสสิกคือสามีภรรยาแต่งงานกันแล้วต้องซื่อสัตย์คำว่าต้องซื่อสัตย์หรืออะไรก็ตามมันเป็นความเชื่อที่ถูกบรรจุมาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคู่ชีวิตไม่ซื่อสัตย์ไปคุยคนอื่นหรืออะไรก็ตาม เราจึงโกรธมันมีผิดหวังด้วยเพราะเราคาดหวังว่าเขาจะต้องอยู่กับเรา แล้วก็มันก็โกรธเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ทำตามข้อตกลงตรงนี้ เป็นความเชื่อที่ว่าเขาสัญญาแล้วเขาต้องทำเพราะฉะนั้นคำว่าความเชื่อก็คือว่าสิ่งที่เราคีย์โปรแกรมไว้ให้กับตัวอีโก้หรือจิตใจเรา ให้เราเอาไปใช้กับคนรอบข้างทั้งหมดณเวลาหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งทำลายกฎเกณฑ์ตรงนี้ออกไป เราก็จะรู้สึกว่าตัวตนเราเนี่ยถูกทำร้ายพอตัวตนเราถูกทำร้ายเนี่ยเราก็จะโกรธการโกรธเป็นการเรียกร้องให้ตัวเองเนี่ยทำอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายต่อยเตะด่าอะไรแบบนี้จนกว่าจะรู้สึกว่ามันหายมันทำเต็มที่แล้ว ซึ่งต่อให้เขาขอโทษแล้วแต่เขายังทำไอ้ความโกรธนี้ก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่ามันถูกตีค่าว่าถูกทำร้ายแล้วมันจะหายก็ต่อเมื่อเราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกทำร้ายความโกรธมาจากความรู้สึกของการถูกทำร้ายถูกเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมนะหลอกลวงโกหกเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำความโกรธก็เลยโกรธเวลาเราโกรธเกิดอะไรขึ้นส่งผลเสียเต็มไปหมดเลยส่งผลเสียเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคนที่เจ็บป่วยต่างๆนะมีความโกรธอยู่ในใจทั้งหมดเวลาโกรธร่างกายมันเร่งพลังงานเต็มไปหมดเลยเส้นเลือดอะไรเกร็งไปหมดเลยนะเพราะนั้นคนโกรธก็มักจะมีปัญหาด้านสุขภาพคนโกรธก็จะมีปัญหาสูญเสียความสัมพันธ์คนโกรธก็จะสูญเสียเกี่ยวกับลูกหรือคนในบ้านจะเป็นซึมเศร้าหรือพนักงานหรืออะไรก็จะไม่ชอบหรือบางทีโกรธแบบไม่ลืมลืมตาว่าอาจจะเสียชีวิตนะบางทีที่ว่าขับรถปาดหน้ากันไปมาแล้วอยู่ดีก็โดนยิงอะไรแบบนี้นี่นี่ก็คือมาจากความโกรธหรืออารมณ์ชั่ววูบนะเพราะนั้นเวลาเราโกรธเราจะขาดสติอะไรแบบนี้นะ